ทพเทลเล่นตัวอื่นเป็นหรือเปล่า
ผมเล่นเตะเทลครับผมเล่นเตะเทลครับผมเล่นเตะเทลครับผม
มึงไม่คิดจะเล่นตัวอื่นเลยไงถ้ามึงโดนแบนเทลมึงทำไง
ผมเล่นเทลเล่น mage เล่นอะไรได้หมดครับผม
เมื่อกี้มึงบอกว่ากูมึงเล่นแต่เทลมึงอย่าบอกว่ามึงเล่นได้หมดมึงเล่นอะไรเป็น
เล่น mage เล่นเทลเล่นกลางแล้วก็ carry แล้วก็แทง
สรุปจะเอากี่เลน
ผมเล่นเลนไหนก็ได้ถ้าพวกพี่ให้เล่นน่ะ
ให้เลนเดียวเอาเลนอะไร
carry ครับ
เล่นอะไร carry เล่นอะไร
เอ้าผมก็เนี่ยตามไงตาต้าเทพเทลโนหนึ่ง
ถ้าเทลมึงโดนแย่งไปล่ะมึงจะเล่นอะไร
ไวโอ
ถ้าไวโอโดนแย่งอะ
ผมก็เล่นแวนทั้งนั้นน่ะ
ถ้าแวนโดนแมนนะถ้าเขาหยิบแบบแวนมาป่าแบบไวโอมายืนเลนแล้วเทลไปยืน off lane อะคุณจะเล่นอะไรอะ คุณถอนหายใจทำไมคุณตาตา ถ้าโดนแย่งแวนคุณจะเล่นอะไร
เล่นยอนก็ได้พี่
อะถ้ามันเอายอนไปคุณจะเหลืออะไร ทำไมมึงคิดนานจังวะมึงไม่เคยหยิบตัวอื่นเลยใช่ไหมถ้าทีมหยิบ carry มาแล้วมึงหยิบเทลไป off lane แน่นอนไอ้เนี่ยจังหวะนี้ตาตาต้องมาแล้ว เฮ้ยโชว์ win rate ดิโชว์ win rate โอ้โห 7K ของจริง 2,622 เกมกับ 52.9%